ความเชื่อเรื่องแมวดำปลุดศพ เป็นหนึ่งในความเชื่อเก่าแก่ของไทย ที่มีทั้งความลึกลับและน่ากลัว สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน โดยเฉพาะในชนบทภาคเหนือและอีสาน มาดูความหมายและที่มาของความเชื่อนี้กันค่ะ ที่มาของความเชื่อ คนไทยโบราณเชื่อว่า แมวดำมีพลังเหนือธรรมชาติ หรือมีของติดตัว เพราะเป็นสัตว์ที่มีสายสัมพันธ์กับวิญญาณโลกหลังความตาย ดังนั้นจึงมีความเชื่อว่า ถ้าแมวดำกระโดดข้ามศพ ศพนั้นจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ภาพพราหมณ์รายละเอียดของความเชื่อ เมื่อมีคนตายใหม่ๆ โดยเฉพาะยังไม่เผาหรือฝัง ชาวบ้านจะระวังไม่ให้แมวดำเข้าใกล้ศพ หากแมวดำกระโดดข้ามตัวศพ เชื่อกันว่า ดวงวิญญาณยังไม่ไปผุดไปเกิด และอาจฟื้นขึ้นมาในสภาพ ผีฟื้น หรือผี